มีถึงชิง
20 ในรุ่นน้ำหนัก
เอาอันนี้ถ่ายวิดีโอครู
กิโลกรัมหญิง ฝ่ายแดง พันธนันแก่นพันธ์
ไม่เคย
ภาค3จังหวัดอุบลราชธานี พบกับ ฝ่ายน้ำเงิน สันสนีสุริยะ ภาค 5 จังหวัดลำพูน
เสื้อสีเสื้อกรรมการเลยเด่น
เจนุ่ม เจนุ่มมาแรงนะเจนุ่มนะ มาน้อยแต่มี โอ้ยขาหลังเลยขาหลังเลย
เฮ้ยหมาอีกนี่
โอ้ยจะเหนียวลงแล้วเนี่ย
ยิงไปยิงไปเรื่อย
ๆ
ยิงไป
ยิงดิ
เลยดูแล้ว
พอเลย
เล่น
โอ้โหจับให้อยู่ดิโค้ชมันสอนดีจริงๆเว้ย
เฟิร์สมืออย่าหลุดดิท่าทุ่มอ่ะ
โค้ชพัททูสอนดีจริงๆนี่
ยิงต่อเฟิร์สยิง
จ้าง3 คนเลยนะเนี่ย
หมา
ได้อีก6 แต้มไป
หมาเข้าหลังดิ หมา โอ้ หมา
โดนตำรวจล็อกขึ้นรถ
เอาอีก
เอาอีก เอาอีกดิมา
พัดทูเล่น
ไปเลย เฮ้ย
หมาพลิก เอา
เจออีโต้เจอ
เอา
อันหนึ่งดีกว่านะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็สองมาเลยเฮ้ยเดี๋ยวโดนกดนะเฮ้ย
ไม่ต้องรีบเข้านะไม่ต้องรีบเข้าสองพาแล้วนะ
หมา
ตี1,100ก็เยอะตีไปที่ลูก
เล่นเล่นแรงขาดให้ได้เฟิร์ส เร็ว
ตุ๊บ
เร็วยิง
ยิงดิ
ฉากออกยิงแล้วฉาก
เห็นแล้วเห็นแล้วใจเย็น
เข้าเข้า
ไป
เล่นขาเลยเล่น
ยิงแล้วฉากยิงแล้วฉากพัดทูแล้ว
ใจเย็นนะ
เฮ้ยโดนกด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจให้มั่นก่อนสองมือ เฟิร์สเดินเข้ามา
เก็บ1,100เยอะเก็บ1,100เยอะ
อย่าโดนพัดสามนะเฮ้ย
หมาสู้
สะอาดเลยนะ
พัดขอทุกโป้งเฟิร์ส
อ่ะเร็วเร็ว
เช็คไปเช็คไปแล้วยิง
ยิงจึ๊กจึ๊ก ปุ้ง
ปล่อยเขาไม่อยากเตะก็
เผาเวลาไปเผาเวลาไป
พยายามทำพยายามทำ
โป่งแล้ว
พยายามทำ ไปเรื่อย
นาทีหนึ่งเฟิร์ส
มาดูเวลา
เย็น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 นำอยู่
ยิงแล้วฉากเย็นเย็น
นำก็เตะด้วยเฟิร์ส นี่
ฉาก
เสียงหน่อยออกเสียงหน่อยเร็ว
เอ้ย
มั่นใจเฟิร์สมั่นใจ
บ้านล้างบ้านล้าง
ขึ้นมาขึ้นมา
บ้านล้าง
ขี่ไว้ขี่ไว้เฟิร์ส ขาขี้ไว้เออขาขี้ไว้
พลิก
โอ้ย
พลิกพลิกตัวไม่ต้องพลิกเกี่ยวขาไว้ก่อน
นี่
เอ้ย
เฟิร์สเอาได้เฮ้ยเกี่ยวขาไว้
เกี่ยวขา
เกี่ยวขาไว้เฟิร์ส ความหน้าความหน้า
ตายแล้วกองบิดเลย
ขึ้นไป
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
กดไป
กดไปไปอยู่นั่นแหละ โอ้ย ทำอะไรกันอ่ะ เฟิร์ส10 วิ
เขาเป็นนะระวังนะ7นะ17นะ
ทำไมอ่ะ
10 วิลูก10 วิ
เตะขวาขวาเตะขวาบนเลยเร็ว
10 วิติดชึ่งไป ไม่แรงแล้ว
วนวน
วนไปติดชึ่งไป
เฮ้ยเฮ้ยนี่เข้าเอ้ย
วนไป
เออหมดแล้ว